ดวงราชาโชคครับ เมื่อดาวศุกร์ดาวอังคาร ดาวเกตยกย้ายราศีดาวสามดวงเป็นการย้ายใหญ่ ส่งผลให้6ราศีได้แก่ มังกร กรกฎ พิจิก เมษ กันย์ และก็ราศีพฤษภครับ จะส่งผลดีนะครับนะฮะทั้ง6ราศีนี้นะครับ ถ้าใครครับผ่านมาเจอคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่ต้องบอกว่าคุณไม่ได้บังเอิญ วาสนาดวงชะตาคุณต้องมานั่งฟังแล้ว ว่าทิศทางดวงของคุณเป็นอย่างไร แต่อย่าลืมครับ กดติดตามกดหัวใจกดแชร์ และก็พิมพ์ด้วยนะคำว่าดวงดีราชาโชคนะครับ ตรงนี้นะจะได้เกิดผลภายใน 3 วัน 7 วัน นะฮะ ดวงชะตาครับหลังจากนี้นะครับ ดวงดาวย้ายเนี่ยได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชค ราชาโชคแปลว่าคุณจะได้โชคใหญ่ ๆ อย่างราชา นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยแปลความหมายถึงนะฮะ ความสุขสมหวัง ดาวอังคารนี่ครับหมายถึงนะครับ การสู้การดิ้นรนความขยันความมุมานะสู้และรวยสู้และเฮงสู้และปัง ส่วนคำว่าดาวเกตหมายถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฟ้าเปิดทางนั่นเองครับ การเงินหลังจากดาวย้ายทั้ง3ดวงนะต้องบอกว่าดวงคุณนี่นะจะปังมากโดยเฉพาะเรื่องการเงินจะมีเงินไหลมาเทมาดั่งสายน้ำ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่อย่างพระราชานะฮะส่วน การงานเนี่ยจะมีความก้าวหน้า นะครับ ต่อสู้ เก่งสำเร็จนะฮะสุดท้ายนี่นะครับคุณเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคอยเกื้อกูลเทวดาประจำตัวของคุณจะ support คุณจะทำอะไรคุณก็จะได้เฮงปังดังรวย นะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามพี่หมอนะครับคลิปดีๆจะมีให้ทุกวันนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่า อธิษฐานขอให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นจริงได้เจอจริงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ